สวัสดีจ้า เมนูบ้านๆ มื้อนี้แอนขอนำเสนอเมนูแกงเห็ดขมใส่ใบชะมวงหรือว่าใบส้มโมงบ้านเฮาจ้า วัตถุดิบแอนก็ได้มาจากบ้านอีกเช่นเคย เห็ดขมแอนได้มาจากอุดรธานีค่ะ คุณแม่สมคิดเพิ่นเตรียมให้แอน ย้านลูกสาวบ่ได้กินจ้า มาจ้า แอนสิพาแกงแบบง่ายๆ ใส่น้ำลงไปในกระทะค่ะ ตามด้วยเครื่องแกงลงไปค่ะ ในเครื่องแกงก็สิมีพริกกับหอมแดง ทุบตะไคร้ลงไปจักหัวหนึ่ง รอน้ำเดือดก็ใส่เห็ดขมลงไปได้เลยค่ะ บางหมู่บ้านเขาเจ้าก็เอิ้นเห็ดยูคาเนาะจ้า แต่บ้านแอนพาเอิ้นเห็ดขมจ้า หลังจากน้ำเดือดอีกรอบนึง เฮาสิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าปรุงสุกค่ะ แอนบ่ปรุงหยังเพิ่มเด้อค่ะ เพราะน้ำปลาร้าเขาปรุงรสมาแล้ว จากนั้นก็ใส่ใบชะมวงหรือว่าใบส้มโมงลงไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนสุดท้ายของเฮาก็คือถิ่มผักอีตู่ลงไปจ้า แกงเห็ดนี่สิขาดบ่ได้เลยเด้อค่ะ ผักอีตู่ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้หอม เมนูบ้านๆ มื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยจ้า ส่วนวิธีการต้มเห็ดขมให้ขมน้อยลงนั่น เดี๋ยวแอนสิไปถามแม่มาเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักเมนูบ้านๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ให้แอนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนในการทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า